โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอยู่ในเกม Dragonball Legends กันอย่างเช่นเคยนะ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวละครครับ ตอนนี้ก็เป็น UL ครับ ตัวที่ 3 ของเกมนะ เป็น Omega Shenron นะครับ
邪悪竜たちの力が
การ์ดโคตรสวยนะจริงๆ สวยมากๆสวยกว่า
俺のものになったぞ。
2 ตัวที่แล้วอีกนะด้วยเอฟเฟกต์สีม่วงที่วิ่งผ่านจอนะซูมหน้า แห่งความชั่วร้าย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูความสามารถภายในเกมกันก่อนจะไป PVP ดีกว่านะว่าทำอะไรได้บ้างนะสำหรับ ตัวนี้นะครับ โอเค โดยตัวละคร Omega Shenron นะครับ เป็นตัวละครสาย defense นะครับธาตุสีแดงนะ ทางด้านของอาร์สการ์ดนะครับ การ์ดฟ้าเนี่ยก็คือจะเป็น damage ที่ทำใส่สมาชิกของศัตรูทุกตัวนะครับ โดยตัวที่อยู่ในสนามจะโดนแรงกว่าตัวที่อยู่นอกสนามนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนอกสนามเนี่ยไม่สามารถทำให้ถึงตายได้นะครับ อย่างมากก็เลือดเหลือ1นะ ทางด้าน Special Skill นะครับ เมื่อกดใช้งานโดนศัตรูเนี่ยจะลดคีคู่ต่อสู้นะครับ 30 หน่วยนะครับ แล้วก็ทำลายการ์ดบนมือคู่ต่อสู้ 2 ใบ แล้วก็ติดสถานะ Paralyze 100%นะครับ ทางด้าน Ultimate Skill นะครับ จะบวกความรุนแรงของ Ultimate Skill นะครับ 50%เป็นเวลา 3 วิ แล้วก็มีโอกาสนะครับติด fence นะครับ 30%เมื่อโจมตีโดน Main Ability นะครับ ก็จั่ว Ultimate Skill ขึ้นมือใบถัดไปนะครับ รีคี40 หน่วยบวก damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมครับ 20%เป็นเวลา 30 วิ แล้วก็ยกเลิกสถานะ buff ต่างๆของศัตรูนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่ Ultra Ability บ้างนะครับ Ultra Ability เนี่ยจะส่งผลเกี่ยวกับการจัดทีมมากๆนะครับ โดยส่วนแรกเนี่ยจะบวก damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ โดยคิดจากผลรวมนะครับสมาชิกภายในทีมที่เป็นแท็ก GT นะครับก็คือ 3 ตัวนั่นเองนะครับ ส่วนที่2เนี่ยจะบวก damage ให้กับตัวเอง 10%นะครับ สูงสุด 30%นะครับตามจำนวนสมาชิกแท็ก GT ที่ไม่ได้ลงสนามนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าอยากจะให้ god ก็ต้องเล่น GT 6 ตัวไปเลยนะ ทางด้าน Unique Ability นะครับก็คือเมื่อตัวละครนี้ลงมาในสนามเนี่ยจะบวก damage นะครับ 50%นะครับรับ damage น้อยลง 30%แล้วก็มีการ regen เลือดต่อวินะครับสูงสุด 30 วินาที ส่วนความสามารถของ unique แรกด้านล่างนะครับก็คือเมื่อตัวละครนี้เลือดต่ำกว่า 50%นะครับแล้วตอนจบ combo จากคู่ต่อสู้มาเนี่ยจะฟื้นฟูเลือดนะครับ 30% นะครับบวก damage นะครับ 15%ยกเลิกไม่ได้ แล้วก็มีความเร็วจั่วการ์ดครับ1เลเวลเป็นเวลา 50 วินะครับ ผมคิดว่าความสามารถส่วนนี้น่าจะใช้ตั้งแต่ต้นเกมยิ่งดีนะครับ เปลี่ยน cover บ่อยๆนะ มาดูกันที่ unique ที่ 2 นะครับ ก็คือเมื่อตัวละครนี้เปลี่ยน cover ลงสนามนะครับ มันจะรับ damage น้อยลง 40%จนกว่าจะจบ combo นะครับ แล้วก็ เมื่อ Omega Shenron นะครับโดนโจมตีนะครับทุกๆ ครั้งด้วย Strike Art Blast Art หรือ Special Move เนี่ยมันจะบวก damage นะครับทุกครั้งเลยนะ 10%มีอัตราฟื้นฟูคีเพิ่มขึ้น 10%แล้วก็ลดค่าการใช้ Art Card ลง 1 หน่วยนะครับ แล้วก็ทำงาน 4 ครั้งต่อ 1 เกมนะครับ ก็สะสม damage กันไปนะครับ ตอนที่ความสามารถด้านล่างนะครับ ก็คือทุกครั้งที่ Omega Shenron เนี่ยโจมตีศัตรูนะครับ ด้วย Strike Art หรือ Blast Art นะครับจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยติดสถานะโดน damage แรงขึ้นนะครับ 10% นะครับแล้วก็ลดอัตราการฟื้นฟูเลือดนะครับ 20% เป็นเวลา 15 วินะครับ โอเค และนี่ก็คือความสามารถทั้งหมดของ Omega Shenron นะครับเป็นตัวสาย defense ที่เรียกได้ว่าเปลี่ยน cover นะครับรับ damage มาก่อนนะครับแล้วก็กลับมาทำ damage คืนที่สูงกว่านั่นเองครับเพราะว่าการรับ damage ขึ้นมาแต่ละอย่างเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็แนะนำให้ เสียเลือด 50% ตั้งแต่ต้นเกมผมคิดว่าคุ้มมากนะเพราะว่าเลือดจะดีดขึ้นมาอีก 30% นะครับทำให้ Omega Shenron มี damage เพิ่มขึ้นมีจั่วไวขึ้นแล้วก็ มีการรีเลือดต่อวิอยู่แล้วนะผมคิดว่าสามารถกลับมาเลือดเต็มหลอดได้อยู่แล้วนั่นเองนะครับส่วนทางด้านของทีมนะครับเหมือนจะ fix มาให้เล่นกับ GT อย่างเดียวนะครับโอเคเรามาดูกันใน PVP กันเลยดีกว่านะครับ มาครับต้องบอกว่า GT ผมค่อนข้างจะง่อย <laughs> ไม่เรียกว่าง่อยเรียกว่าแคละเลยดีกว่านะครับไม่ได้เปิดแท็กนี้เท่าไหร่นะตัวล่าสุดก็เป็นปลาบูทองอะ <laughs> มาแต่ว่าเราจะเอาชนะด้วยการ buff ของ Ultra Rare นะครับ Ultra Rare Ultra Ability นะครับเป็นการ buff damage อีก 15% นะถ้าคิดตรงๆให้กับเพื่อนร่วมทีมครับปึ๊บ สลับ เพื่อโดน ลาสมาแต่ว่า4เราชนะทางครับ เท่มาก ตอนนี้โกจิต้า4รู้สึกจะ god มากกับ Equipment ระดับตำนานของตัวเขาเองครับ ถ้าเล่นกับ Omega Shenron น่าจะได้เยอะขึ้นมาอีกสัก 10% ถึง 15% นะครับ แต่แค่นี้ก็น่าจะเก่งสุดๆแล้วว่ะโอ้ตีไม่เข้าเลยฮัลโหลนี่สีม่วง ก็หือ เก่งเกินคือมันเป็นตัวสาย defense ไว้ตอนมันมาแรกๆคือใครก็ตีมันไม่ตายนะครับแต่มาตอนนี้เนี่ย Equipment มันเนี่ยเป็นการ buff damage โคตรเยอะ <laughs> แบบว่าโคตรเยอะจริงๆอ่ะ ตีใครก็เข้าอุ้ยนี่ไงเฮ้ยตี Omega Shenron ไม่เข้านี่ครับ เอาว่ะ อึดอ่ะอึดสุดๆเพราะว่ามันมีตอนลงสนามก็คือการ damage 30 เปอร์แล้วก็ตอน cover อีก40เป็น 70% นะครับ เอ้ยการ์ดเขียวไม่ยอมหรอกแต่จริงๆอยากให้ผมเสียเลือดสัก 50% ไปก่อนครับปึ๊บโอเค เพื่อจะเอาการฟื้นฟูเลือดกลับมาแล้วก็มีความเร็วจั่วการ์ดตั้ง50วิเนี่ยโคตรนานอะ ไป โอเคยังไม่เห็นท่านี้เลยเฮ้ยเป็นซุปเปอร์เซีย4นี่ไง laser beam เฮ้ยแข็งเฮ้ยวิชาพายุหิมะเศษกระจก ชี้นิ้วอุ้ยปริศนาฟ้าแลบโอ้โหโคตรแรงเอาดิ มันมีโอกาสติด fence ด้วยนะ 30% นะครับผมค่อนข้างจะชอบอะไรแบบนี้นะพอมันสามารถพลิกเกมได้ด้วยการ์ดใบเดียวนะครับ ไม่เน้นเก่งแต่ว่าเน้นดวงไง นี่ไง สไตล์โดน โอเค สลับเป็นเบจิต้าครับ สลับซูเปอร์ไซยา4จั่ว blast ขึ้นมือมา1ใบแล้ว blast ไปจังหวะนี้ สลับ ไป เท่มาก ในเกมตอน PlayStation 2 นี่ค่อนข้างจะชอบเล่นนะเพราะว่าตอน ถ้าจับมันเนี่ยมันจะเอาอีกฝ่ายไป เขาเรียกว่าอะไรเอาไปเสียบหลังแหลมๆมันอะ <laughs> จับคู่ต่อสู้เอาแหลมๆเสียบแล้วก็ไฟฟ้าช็อตอะถ้าจำไม่ผิดนะ โคตรคลาสสิก ปึ๊บ ใช้ไปครับ แต่ว่าผมไม่เคยดูภาค GT ในเมะนะครับ blast ไป blast ไปอีกเอ้าโกจิต้า4มา โอ้โหยิงไม่เข้า เฮ้ยสลับโอเค เฮ้ยโอเคปล่อยโดนนะโอเคนั่นไงว่าอะไรซิงรัดถ้าเราหลบไปเมื่อกี้นี้น่าจะเจอเซอร์ไพรส์ <laughs> เซอร์ไพรส์ชุดใหญ่นะเลยต้องเต็มใจโดนไปอีกหนึ่งลูกครับ โอเคตัด Rising Rush เข้าได้ blast เฮ้ยโอ้โหไม่ยอมเท่มาก อยากได้เหมือนกันนะเซียสี่เฮ้ยเราถึงก่อนโอเคแต่ว่าผมเปิดไม่ออกนะหมดไป 4,000 ในคลิปแล้วก็นอกรอบอีก 2-3,000 นะครับสุดท้ายก็โดนไปเกือบ 7,000 แต่ว่าได้โกฮังมาตัวหนึ่ง ตีไม่เข้าเลยเว้ย พลังแห่ง GT ช่วยที blast อีกหนึ่งทีโดน มากด Main Ability
俺も驚いて。
ตายไหม ตีโคตรเบาอ่ะไปครับ ปุ๊บ ต่อยอันนี้ท่ามันคล้ายๆกับ LF ใช่ไหม ที่ผมจำผิดวะไม่ค่อยชัวร์ แต่ว่าเท่มาก ตัวธรรมดาก็โคตรเท่แล้ว เน้นเท่ไม่เน้นเก่งหลบ ยังไงโอ้โหหลบได้ครับ สลับ มาดิอึดอะรับ damage ได้เยอะ แค่นี้มดกัด นะเลือดมันกลับมาเต็มหลอดแล้วเห็นไหม แป๊บเดียวครับเดี๋ยวมันก็รี มันมีรีต่อวิธีละหมื่นด้วย ถ้าเราเอาใส่ equipment เลือดเยอะๆแล้วก็มี equipment ที่บวกค่า regen เลือดเยอะๆเนี่ยค่อนข้างจะคุ้มมากครับเอานี่ไปกินซะเรียบร้อยโดน damage ทั้งทีม สลับเขากด main ability นะครับเรา blast ไปเลยไม่โดน ล็อกหลบโอเค เดี๋ยวผมขอสลับซูเปอร์เซีย4หนึ่งรอบนะผมอยากรู้ว่าการ์ดเขียวเนี่ย มันบังคับเปลี่ยนตัวหรือต่อการ์ดได้นะผมไม่ชัวร์นะผมกลัวจำผิดระหว่าง โกคูตัวนี้กับโกคู LF สีเหลืองครับ โอเคอ๋อเป็นท่าต่อ combo นะมันจะมีตัวหนึ่งอะที่มันจับหัวเวียงๆแล้วก็บังคับเปลี่ยนตัว เดี๋ยวกลัวเกมหน้าแล้วใช้พลาด โอเคได้อยู่ทุบ นี่ไงในเมะแกอาจจะชนะฉันแต่ว่าอยู่ในมือฉันแล้วเอ้ายังแพ้อยู่ดี <laughs> เตะออกมา แน่หลบโอเคต่อยหยอกๆเรียบร้อย GG ครับ เท่มากถ้าจบก็เท่ โอเคโล่งใจเลยเกม1กับเกม2เจออะไรแบบนี้นะเพราะว่าทีมผมค่อนข้างเอาจริงมันกากมันไปไม่ไหวนะครับถ้าไม่ทำคอนเทนต์ก็คงไม่เล่นนะและทีมตรงข้ามก็ค่อนข้างจะอ่อนเหมือนกันนะ ดักสีถูกครับไหลกระแทกเข้าไปก่อน ได้ไหมครับ โอ้แรงมากไม่เปลี่ยนตัว เฮ้ยบอทนะแต่ว่ากูดเกมเขาต้อง800นะโอเคสลับเป็นหมาแล้ว หมาดอนสไลด์ไปครับ หลบ โอ้หลบ perfect สวยจัดเอาละหมาโจมตี สตีเราไม่เข้าเหมือนกันนี่ขนาดเราไม่ได้เปลี่ยน cover นะ แต่ว่าทีมเขาก็ จัดมาแปลกๆแต่ว่าก็ได้ buff ชัดอบีเยอะเหมือนกันนะครับ นี่แน่ อันแน่แน่แน่กดการ์ดเขียว ทำอะไรเดี๋ยวจ้ะ โอเคดูการแอนิเมชันการ์ดเขียวแล้วมั้งครับยิ่ง เฮ้ยเป็นพายุแดง แล้วก็คู่ต่อสู้เนี่ยติด fence ว่ะ ไหลกระแทกหลบได้กดไปเลยครับจังหวะนี้โอ้โหเขาไม่ติด fence ว่ะโดนเลย สลับครับ สีน้ำเงินรับ damage ไปก่อน ไปมา โอเคเราหวังฟุกนะเฮ้ยโอ้โหมันดูด damage ติดแล้วเรียบร้อยจังหวะนี้ <laughs> เสร็จครับ เฮ้ยไม่จริง <laughs> เลยจริงรัด โอ้โหดูมันดิโคตรสุดอะจังหวะอะไรกันนี่ Paralyze ที่เอาไว้พลิกเกมฝั่งเรากลายไปช่วยฝั่งนู้นเฉยเลย แต่ไม่น่าตายนะเบบี้ผมอึดมาก ไม่ตาย มีการ regen ต่อวิเหมือนกันครับเบบี้ เอานี่ไปกินซะกระเด็นออกไปโอเคได้ต่อการ์ด โอ้โหพาเพื่อนหนีด้วยโกฮังครับ
俺に任せな。
สลับโงสี่ครับโกฮังกด main ability ครับ อุ้ยไม่โดนครับ เอาจริงเขาเล่นดีนะ มีรอจังหวะด้วย blast มาแต่ว่าตีเราไม่เข้านะครับ blast มาอีกหนึ่งที สลับหมายังไง สลับเบบี้ blast โตโดนหลบ perfect โดนมาครับ ยังไงตัด combo ไม่ใช่นะโอเคสลับ Omega Shenron รับ damage กด Rising Rush ไปเลยเปลี่ยนตัวไม่ทันหรอกรู้จะกดแต่การ์ดเขียวใช่ไหม <laughs> เขาจะหวังแต่การ์ดเขียวนะ เดินมาใกล้ๆแล้วยืนนิ่งๆเดี๋ยวรู้เลย เอาไปกิน
少し油断してしまいました。
เรียบร้อยครับตายไปก่อนหนึ่งตัวครับโดยท่านวิส เอาวิสมาทำไมผมยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ หลบไปก่อน โดนต่อยทิ้งมา โอ้โหหลบ perfect แล้วว่ะเอาจัด สลับเบบี้ ยังไง สลับโกคูอีกรอบนึง ตีไม่เข้าเหมือนกันแต่ว่าเขาเล่นทำอะไร ยังไงการ์ดเขียวไหม <laughs> จะทำอะไรฉันรู้ ตามไปไซต่อเรื่อง จะมาเหลี่ยมเหรอ โกฮังใช้หมดแล้วนะ รอบหน้าไม่มีแล้วนะครับ
この程度のパワーか。
まだま
บลัสไปหลบได้ โอ้โหเขาเล่นดีนะเอาจริงบลัสมา สลับ รับ damage ไปก่อนครับ โอเคหมดแล้วสินะโยนการ์ดฟ้าไปจังหวะนี้ เฮ้ยโอ้โหมันดูดซวบ ดูดซวบเลย ไล่กระแทกไป ไม่เป็นไรเรามีการ์ดเขียวเอาไปกินพายุสีแดง เฮ้ยมันดูดซวบอีกแล้ว <laughs> บลัสเฮ้ยมันดูดซวบรัวๆเลยอะไรวะเนี่ย โอ้โหแล้วโดนครับ โอ้มันเอาวิสมาเพื่ออย่างนี้นี่เองเด้งจั่วการ์ดเขียวแล้วมันก็ดูดซวบดูดซวบ <laughs> เอาจัด ไอหมาตัวนี้ โคตรเฟี้ยวโคตรคอนเทนต์ โอ้โหมันดูดหมดเลยเมื่อกี้นี้ มีอีกไหมผมเริ่มแหยง กับการดูดโอ้แล้วโดนครับ แม่มีการรับ damage เต็มๆไปด้วยบลัสมาสลับ Omega Shenron อีกหนึ่งที โอ้โหโดนรัวๆเลยว่ะ ทีมมันเกลียนอ่ะ ไอ้นี่มันหวังปั่นหัว โอเคมีดูดซวบอีกไหม <laughs> รู้ทันน่ะจะดูดซวบอย่างเดียวเลยไอ้นี่ สลับโกหังนี้ก็ลาก่อนนะครับบอกลาเพื่อนเก่ากดเมนาบีครับ เอานี่ไปกินซะ Laser Beam มันก็แช่แข็งแล้วก็วิชาเกล็ดกระจกหิมะ ปริศนาฟ้าแลบโอเคตาย โอ้แล้วติดเฟนด้วยนะแต่ว่าเขาตายก่อน blast ไป ชาร์จสไตล์ต่อเนื่อง การ์ดหมด ล็อกหลบสไตล์โอ้โหโดนหลบได้ครับ สไตล์มาครับโดยหมาแต่ว่าเขาติดสถานะเต็มตัวหมดเลยนะ ติด debuff ผลเสียเต็มเลย โอเคสลับโกคูครับ blast มาอีกหนึ่งที กดทางด้าน main ability นะเอ้ยถ้าจำไม่ผิด main หมาเนี่ยตอนถ้าจะให้แรงต้อง สมาชิกเขาต้องเหลือ3ตัวไม่ใช่เหรอถ้าเหลือตัวเดียวมันจะเบาหรือผมจำกลับกัน โอเคน่าจะเบาแหละ blast ไปอุ้ย โอ้โหเต็มเต็ม เริ่มแหยงว่ะเข้าใกล้ก็โดนดูดซวบไกลๆก็โดนกัดฟ้าฮึบ ยังไงดีฮึบมันจะดูดซวบอีกไหมโอเคได้อยู่ <laughs> จบแล้วจบแล้วล่ะ แม่ปั่นประสาทจริงๆให้ตัวนี้ไอหมาน้ำเงินโอเคจี
とは違うだろう。